เดี๋ยวก็ถ่ายแล้วก็จะเดินไป
โอเคนะครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์
ครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานักเรียนอาชีวะ ที่ทะเลาะวิวาทกัน โดย ได้ปรึกษาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับท่านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ ว่าจะ แก้อย่างไรให้ปัญหามันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็ได้มีข้อมูลว่า โรงเรียนที่ ต้องเฝ้าระวังของรัฐบาล มี 19 โรงเรียนในกรุงเทพและกทมนะครับ แล้วก็โรงเรียนเอกชนก็มี 17 โรงเรียน ทั้งหมด 36 โรงเรียน จำนวน นักเรียนก็ มีปริมาณมาก แต่ว่าคนที่เป็นเขาเรียกหัวโจกนะ หัวโจก มีแค่ 130 คนเท่านั้นเอง 130 คน ก็ได้เสนอแนวคิดว่าทำอย่างไรที่จะแยก วิธีการที่จะ ให้เขาเหล่านั้นได้ ไม่ไปเกี่ยวข้องก็มีวิธียังไม่เปิดเผยนะ ทีนี้วิธี ที่เหลือก็คือนักเรียนดีๆและปานกลาง มีประมาณ 7-8 พันคนเนี่ยนะฮะ ซึ่งเข้าไปแล้วทำให้เสียหายหมดแล้วก็พ่อแม่ก็เป็นห่วงเป็นใย ทำให้คนไม่อยากมาเรียนอาชีวะเลยนะ เราก็จะขอให้ทางตำรวจ เข้าไปช่วยเหลือดูแล เป็นไปได้ก็อยากจะให้ไปเฝ้าระวัง โรงเรียนเหล่านี้คือดูแลเด็กปานกลางและเด็กดีนะฮะ เด็กที่ไม่ดีเนี่ย เรียกพวกผีสิงผีสิงเนี่ยเอาผีออกมาแล้วนะฮะ ก็ น่าจะมีการเรียกว่าประชุมร่วมกันให้ทุกคนเห็น ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้บริหารสถานศึกษาครูผู้ปกครอง นะครับ ก็เช่นสัปดาห์ละครั้งหรืออะไรอย่างนี้นะครับในช่วงต้นๆ อีกประการหนึ่งก็ได้กราบเรียนท่านว่าอยากจะให้มีการตรวจค้นอาวุธในสถานศึกษาและบริเวณ ร้านที่รับฝากอาวุธเนี่ย คนเขารู้อยู่แล้ว ตำรวจเขารู้ว่าฝากไว้ที่ไหน นะครับร้านมั่วสุมร้านขายเหล้าบุหรี่เบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็จะร่วมกันทำแผน ท่านผู้บัญชาการก็ได้บอกผมว่าจะทำแผน แล้วเราก็จะทำแผนร่วมกันว่า จะแก้ไขปัญหา นักเรียนอาชีวะ คือการที่ทะเลาะวิวาทมีเฉพาะในกทมเท่านั้นนะฮะ คือต่างจังหวัดเนี่ย คืออาชีวะทั้งหมดเรามี 800 แห่งนะ เอกชน 400 รัฐบาล 400 เขาไม่ได้มีปัญหานะฮะ มีเฉพาะกทมแสดงว่ามันมีลักษณะอะไร ที่มันแตกต่าง ซึ่งบางท่านเขาเรียกว่ามีพวกผีสิงอยู่ ในสถาบัน นะฮะ ก็ถ้า ขจัดผีออกไปมันก็จะเหมือนกับที่ต่างจังหวัด